สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู fan-made โปเกมอนอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่าเป็น fan-made นะไม่ใช่ของจริงนะครับ ไปดูดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือเมบูอิจิกะนะครับผมเป็นโปเกมอนกวางของ Gen 5นะ เป็นไงสวยไหมมี4ฤดูกาลอยู่ในเขาของมัน ซึ่งปกติแล้วมันจะมี4ฟอร์มนะ แบ่งเป็นฟอร์ม ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวฤดูร้อนเนาะอันนี้คือรวมเลยทั้ง4ฤดูอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม ซึ่งก็ถามว่าในชีวิตจริงมันมีโอกาสจะมีได้ไหมมันก็มีโอกาสนะ เพราะว่ามันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในอนิเมะนะที่มีแบบ โปเกมอน4เนี้ยทั้ง4แบบเนี่ยอยู่ด้วยกันไง เหลือเชื่อเหมือนกันตอนนี้ดูอ่ะก็ถือว่าดีไซน์สวยนะจริงผมชอบนะมันดูมี detail กำลังดีเลยอ่ะไม่น้อยไปหน่อยเพราะว่าของ Official เนี่ยผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะ ผมว่าแบบนี้กำลังดีเลยกำลังสวยเลยนะครับ ต่อไปก็คือโปเกมอนตัวนี้นะผมเป็น มังกรนะคล้ายๆซึจิโนโกะแต่เป็นมังกรนะครับผมสวยมากเลยนะ ที่ผมไม่อ่านชื่อเพราะว่าชื่อมันอ่านยากเกินไปนะผมนะเลยไม่ได้อ่านชื่อนะ เป็นธาตุดินกับมังกรเท่มาก เท่มากเลยตัวเนี้ยผมโคตรชอบเลยนะครับอยากให้มีจริงตัวเนี้ย ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มันใส่ไอ้นั่นน่ะชุดยูโดอ่ะ เนี่ยอย่าขึ้นภาพให้นะผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะตัวเนี้ย แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวร่างอดีตนะ สวยเลยแหละ เหมือนกับใส่ชุดยุคหินนะเท่เลยเท่กว่าของจริงซะอีก ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวโปเกมอนตัวใหม่เลยนะตัวเนี้ย มันเป็นโปเกมอนที่เหมือนกับว่าผมก็ไม่แน่ใจต้นกำเนิดมันนะแต่ให้เดาน่าจะเป็นแบบว่าไวรัสที่มีชีวิตละมั้งเพราะว่ามันเป็นแบบเครื่องเกมเห็นไหมร่างแรกอะแล้วก็กลายเป็นแบบร่างสองเป็นแบบมีแขนขามีหน้ายื่นออกมาจากจอ แอบสวยและแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ ตัวต่อไปก็คือมิคาลูเกะนะครับผมปกติมิคาลูเกะก็จะเป็นโปเกมอนวิญญาณนะรวมกัน109ดวงใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับไปสิงอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เจ๋งนะ ทำมีท่าไหนก็ไม่รู้อยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ <laughs> น่าสนใจนะครับ ตัวต่อไปก็คือเนสึมาสึนะครับผมคราวนี้ไปสิงอยู่ในเกมนะไม่สิต้องพูดว่ามันคือคนที่เล่นเกมแล้วตายจะดีกว่า ก็ถือว่าดีไซน์สวยนะเป็นเกม แบบเก่าอะนะยุคเก่า พอพัฒนาร่างแล้วก็จะเป็นแบบยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยกลายเป็นแบบตู้เกมนะครับผมมีตาเดียวนะ สวยเลยแล้วข้างๆก็จะมีรูปเป็นด้วยแต่ไอ้รูปผีอะ ผีภาคแรกอะน่าสนใจนะทำดีเลยแหละ ก็นี่คือโปเกมอน fan-made ที่ผมเอามาให้ดูในครั้งนี้นะ ผมยอมใจคนที่ออกแบบเลยนะ เขาดีไซน์สร้างสรรค์ดีมากๆเลยนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่นี้แหละ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ